สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tungsai นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ Dead note สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้นานแล้วแหละ ก็มีคนมาถามเรื่อง Dead note นะครับ จะแก้ยังไงกีตาร์ผมมี Dead note นู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่ง ผมก็ลืมไปว่าจริงๆ แล้วหัวข้อนี้ก็เป็นหัวข้อที่สำคัญแล้วผมก็ไม่ได้ทำมันเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันดีกว่าว่า Dead note คืออะไรนะครับ อย่างแรกเลย ผมจะคุย Dead note ในกรณีที่งาน fret นะครับ งาน fret โอเคหมด หมายถึงว่า fret ทุก fret ใช้งานได้ตามปกติ แล้วก็ฐานใต้ fret เนี่ยมีการติดกาวหรือว่าการส่งทอดเสียงของ fret เป็นแบบสมบูรณ์นะครับ ซึ่งถ้าเกิด fret ตัวไหนที่ให้การส่งทอดเสียงไม่สมบูรณ์เนี่ยกรณีนั้นผมจะไม่ได้เรียกว่าเป็น dead note เนาะโอเค อย่างแรก dead note คือเวลาที่เราเล่นกีตาร์เนาะเวลาที่เราดีดปั๊บเรากดตามตำแหน่ง fret ต่างๆนะครับ เสียงที่ได้มันก็จะเป็นตาม loop ของเสียงตามปกติ คือดีดปึ้ง แล้วก็เสียงลากนะครับ มี sustain ประมาณหนึ่ง แต่ตัวที่เป็น dead note เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ดีดปึ้ง แล้วเสียงก็หายอย่างรวดเร็วนะครับ เสียงมันจะห้วนๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นหลักการทำงานของคลื่นเสียงของกีตาร์ตามปกตินะครับ ตำแหน่งของ Dead note ไม่มี fix ตายตัวนะครับ มันจะเกิดขึ้นที่ตำแหน่งไหนก็ได้ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยเราจะเห็นมันได้อย่างชัดเจนเมื่อ loop ของสายเหลือสั้นลง อย่างเช่นสมมุติว่า loop เต็มของสายก็คือตั้งแต่ nut ถึง saddle เนาะ ทีนี้เราก็เล่นตามตำแหน่ง fret ต่างๆ Dead note ที่เราจะเริ่มเห็นได้อย่างชัดเจนเนี่ยมันจะอยู่ตั้งแต่ช่วงประมาณสัก fret 9 fret 10 fret 11เนี่ยจนถึง fret ที่ 20เนี่ยเราจะเริ่มชัดเจนแล้วถ้าเกิดมันมี dead note นะครับ หนึ่งคือการทำงานของ dead note หรือว่าหลักการทำงานให้เกิด dead note เนี่ยมันจะเกิดมาอยู่ในกรณีที่อย่างแรกคือสายสั่น สมมติเราดีดสายปั๊บสายสั่นสะเทือนเนาะและสายสั่นสะเทือนเนี้ยมันถูกหักล้างการสั่นสะเทือน หมายถึงว่าตัวสายเนี่ยมันจะมีความถี่เวลาเราดีดปึ้งเนาะมันจะมีความถี่ค่าโน้ตต่างๆ พอการสั่นสะเทือนเนี้ยมันไปสัมพันธ์ ต้องบอกก่อนว่ายังไงดี การสั่นสะเทือนเนี่ย ของกีตาร์เนี่ยมันจะเกิดมาจากสายหนึ่งตัวที่เป็น generate นะครับตัวที่ generate เสียงเนี่ยคือสายตัวหนึ่งและเมื่อเราดีดสายปั๊บไม้หน้าเนี่ยไม้หน้าไม้ข้างไม้หลังเนี่ยมันจะเกิดการสั่นสะเทือน การสั่นสะเทือนที่มันถูกถ่ายทอดมาจากสาย มันก็จะไปรับการสั่นสะเทือนนั้น และ generate ค่าของมันนะครับ generate ค่าของมันเอง ก็คือสมมุติว่าเราไปตีไม้สมมุติว่ามีของสิ่งหนึ่งเราไปตีปึ้ง มันจะเกิดการสั่นใช่ไหมครับ นั่นคือตัวของมันเกิดการสั่นสะเทือนเอง และเป็นตัว generate เสียงเอง อันนี้ผมเคยพูดในกรณีอย่างเช่นตัวที่เป็น หัวข้อของ sustain ของกีตาร์นะครับ ไม้เนี่ยไม้หลังจะมีการดีดสะท้อนเสียงให้ไปกระทุ้งไม้หน้าด้วย Air pump Air Mass หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม้หน้าก็จะมีการสั่นสะเทือนเกิดขึ้น และตัวของมันเนี่ยก็จะมีความเฉื่อยในการสั่นสะเทือนคล้ายๆเหมือนเราเบรกรถนะครับ สมมุติว่ารถวิ่งมาเนี่ยแล้วเรายกคันเร่งออก โดยที่สมมุติว่าเราดับเครื่องเลยก็ได้นะครับ รถมันจะไหลต่อ อันนั้นอาการไหลต่อเนี่ยเขาเรียกว่าความเฉื่อย ไม้หน้าและการสั่นสะเทือนก็เหมือนกัน มันจะมีความเฉื่อยของมัน ซึ่งการสั่นสะเทือนเนี่ยมันจะมีการสั่นสะเทือนในหลายๆความถี่นะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างในรูปแล้วกันนะครับ สมมุติว่าการ carry ของคลื่นเสียงนะ อันนี้พยายามพูดกันหลายรอบนะครับ สมมุติว่าเราดีดกีตาร์ปั๊บ มันมีการ carry ของคลื่นเสียงอยู่ 2 ตัว อันนี้พูดแบบ basic มากๆนะครับ คือดูจากรูปนะครับ เรามีคลื่นความถี่ใหญ่ อีกตัวหนึ่งเรามีคลื่นความถี่ย่อยใช่ไหมครับ อันนี้คือแค่ 2 ตัว สุดท้ายแล้วเนี่ยความถี่นั้นมันจะถูก carry กันแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งในหนึ่งเสียงในหนึ่งการเล่นเนี่ยมันจะมีความถี่หลากหลายมาก และความถี่นั้นเนี่ยมันดันมีส่วนใดส่วนหนึ่งไปสัมพันธ์กับความถี่ของสายนะ fret นั้นนะครับที่เราเล่น มันก็จะเกิดการหักล้างกัน การหักล้างมันคือแบบนี้ครับ สมมุติมีคลื่นความถี่หนึ่งมา เป็นแบบนี้เนาะกับอีกคลื่นความถี่หนึ่งเป็นแบบนี้ ความถี่ด้านบนกับความถี่ด้านล่างเนี่ยมันสัมพันธ์กัน แต่ต้องบอกว่าธรรมชาติของมัน lambda จะไม่เท่ากันนะครับ lambda จะไม่เท่ากันหมายถึงว่า lambda ตัวเนี้ยตัวล่างเนี่ยอาจจะน้อย ก็คือการสั่นสะเทือนจากไม้หน้ามันจะน้อย เวลาที่มันไปหักล้างกันเนี่ยด้วยความที่1 lambda มันน้อย มันจะไม่หักล้างเลยทันที แม้เวลาเราจะดีดอ่ะหนึ่งคือมันจะมีความถี่ มันจะมีความเฉื่อยของสาย กรณีหนึ่งความเฉื่อยของไม้หน้าอีกกรณีหนึ่งพอมันหักล้างกันเนี่ยเสียงที่ได้มันจะเป็นแบบนี้จากเดิมนะครับ loop ของเสียงมันจะวิ่งมาเป็นแบบนี้เนาะอันนี้คือการ loop ของเสียงเวลาเราดีด ส่วนนี้เป็น sustain ใช่ไหมครับ ที่อยู่กรอบตรงนี้ ตัวนี้คือเป็น sustain นะครับ เวลาที่เราดีดแบบที่โดน dead note นะครับ มันจะกลายเป็นแบบนี้ loop มันจะสั้นลง แทนที่ loop มันจะกลายเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ความถี่นั้นเนี่ยมันจะค่อยๆหักล้างกัน แต่เห็นได้อย่างชัดเจนเนาะมันก็เลยเรียกว่า dead note นะครับ ทีนี้ความถี่นั้นเนี่ยมันจะขัดใจกับเรานิดนึงนะครับ เวลาเราเล่น ซึ่งคำถามต่อไปคือเราสามารถแก้ dead note ได้ไหม อย่างแรกต้องเข้าใจว่าความถี่เนี้ยมันเกิดมาจากกระบวนการสร้างทั้งหมดตั้งแต่ต้นยันจบ และเป็น กีตาร์ออกมาสำเร็จให้เราเล่นเนาะซึ่ง ถามว่าแก้ได้ไหมตอบได้เลยว่าแก้ยากนะครับแก้ยากคือเราจะไปบิดความถี่ของไม้หน้าให้มันไม่สัมพันธ์กับความถี่ของสายเนี่ยเป็นไปได้ยากอย่างแรกคือ bracing ต้องเปลี่ยนนะครับ bracing ต้องเปลี่ยนในที่นี้หมายถึงว่าเราอาจจะต้องกลับไป scallop bracing ใหม่เอามือล้วงเข้าไปใช้กบท้องเรือตัวเล็กๆครับ อาจจะเข้าไป scallop มันใหม่เพิ่มโหนดเสียงให้มันเกิดการสั่นสะเทือนที่บิดไปจากเดิมอันนี้คือกรณีหนึ่งนะครับหมายเหตุนะวันนี้เราคุยกันในกรณีของ fret สมบูรณ์ 100% นะครับ เราถือว่าเป็น dead note จากความถี่เนาะไม่ใช่ dead note จากการทำที่ผิดพลาดของ fret นะครับโอเค ทีนี้ถ้าเกิดเราไปบิดไม้หน้าให้ความถี่มันเปลี่ยนโน้ตที่ถูก generate หรือความถี่ที่ถูก generate โดยไม้หน้าเนี่ย หรือไม้ข้างไม้หลังนะครับแล้วแต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงดังนั้นมันจะไม่ไปหักล้างกับความถี่ของสายตามตำแหน่ง fret นั้นๆนะครับพอเราทำได้เนี่ย dead note มันก็จะหายทีนี้มันก็มีอีกวิธีหนึ่งคือเราอาจจะต้องจูนสายแบบใหม่อย่างเช่นสมมุติว่าคุณตั้ง E แล้วมันเกิด dead note นะครับคุณอาจจะต้องไปเปลี่ยนเป็นจูนสายเป็น E flat นะครับเพื่อให้ค่าการ generate ของเสียงเนี่ยที่เกิดจากสายเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปแต่ผมเดาว่าเดี๋ยวมันก็จะไปเกิด dead note ส่วนอื่นๆอีกอันเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติของกีตาร์นะครับวิธีการ test ว่ากีตาร์คุณเนี่ยเป็น dead note ที่มาจากการสั่นสะเทือนหรือเปล่าจากตำแหน่งเดิมนะสมมุติว่าคุณมี dead note ที่ fret 12แล้วกันนะครับสาย 6 สมมุตินะครับทีนี้คุณอยากลองว่ามันเกิดมาจากความสัมพันธ์ของการสั่นสะเทือนของสายกับสั่นสะเทือนของไม้หน้าหรือเปล่าให้คุณลองผ่อนสายนะครับหรือจูนอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดมันหายนั่น 100% ว่ามันเกิดมาจากความสัมพันธ์แต่ถ้าเกิดมันไม่หายต้องลองเช็คกันอีกทีนะครับว่ามันเกิดมาจากตัว fret หรือเปล่าซึ่งส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยเกิดจากตัว fret เท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นทีนี้มาถึงหัวข้อการป้องกันนะครับการป้องกันไม่ให้เกิด dead note ในกรณีที่เราเป็นช่างสร้างกีตาร์เนาะสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมจะพยายามพูดกรณีเสมอว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเป็นผลรวมของเล็กๆน้อยๆที่เราทำสิ่งเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นเสียงดีไม่ดีการสะท้อนการ projection ของเสียงหรือว่าการ responsive ของเสียงที่ออกไปนะครับประเด็นของมันคือในขั้นตอนการเลื่อยร่อง fret คุณต้องซีเรียสมากๆในการเลื่อยร่อง fret นั่นหมายความว่าไอ้ตัวร่อง fret เนี่ยตอนที่คุณเลื่อยนะคุณอย่าให้ใบเลื่อยไม่ว่าจะเป็นเลื่อยมือหรือว่าเลื่อยร่อง fret จากตัว table saw ขยายรูคือทำให้มันตรงที่สุดตาม template ที่เขาขายมานะครับอันนี้คือกรณีหนึ่งกรณีที่ต้องใส่ใจสุดๆมากกว่านั้นคือตรงส่วนที่เป็น fret ศูนย์หรือตำแหน่งที่เราจะตัด fingerboard ออกเนาะเพื่อเอาเป็นช่องไว้สำหรับวาง nut นะครับตัวนี้คุณต้องพยายามอย่าให้มันกินเนื้อไม้เข้าไปทาง fret หนึ่งนะครับแม้จะนิดเดียวก็มีผลดังนั้นเวลาทำนะต้องพิถีพิถันนิดนึงตรงส่วนที่เป็น fret ศูนย์นะครับในเมื่อทั้งหมดเนี่ยมันโอเคแล้วสมมุติว่าเราทำตัว fret fingerboard เนี่ยที่วางร่อง fret ดีแล้วในการที่เราจะ set intonation ของ bridge กีตาร์โปร่งก็ต้องพิถีพิถันเหมือนกันว่ามันวางอยู่ตำแหน่งไหน นะครับ ตัวที่สาย1เนี่ยมันจะถูก shift ออกไปประมาณสักครึ่งมิลหรือ 1 มิลหรือ 1 มิลครึ่งต้องแล้วแต่การ set up ของแต่ละคนเนาะ ซึ่งตัวนี้ต้องแม่นนะครับ ส่วนตัวฝั่งสาย 6 เนี่ยก็จะประมาณ 2.5 2.7 มิลหรือ 3 มิลนะครับในการ shift saddle ออกไปนะครับ แล้วคุณก็ตั้ง intonation ให้ตรงนะครับ ทีนี้มันก็จะช่วยแก้เรื่อง dead note ได้ดี ถ้าเกิดคุณทำได้เนาะก็คือซีเรียสเรื่อง fingerboard เรื่องการวางตำแหน่ง intonation เนี่ยสิ่งที่คุณจะได้มาแน่นอนคือ dead note จะไม่ค่อยมีนะครับ อย่างที่ 2 สาย 4 ของคุณจะมีความเป็นอิสระมากขึ้น มันจะห้วนน้อยลง แต่อันเนี้ยจะประกอบกับการ set up nut และ saddle ด้วยนะครับ ตัว set up nut และ saddle เนี่ยพูดหลายคลิปแล้วนะครับ ถ้าเกิดยังไม่เข้าใจเดี๋ยวเม้นได้นะแล้วเดี๋ยวผมยินดีที่จะตอบซ้ำอีกครั้งนะครับ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลน่าจะมีเท่านี้สำหรับการระวัง dead note แล้วก็การแก้ไขคร่าวๆ อย่างแรกคือลอง test ดูก่อนนะครับ ลองจูนสายดูก่อนว่าจูนสายอีกแบบนึงเนี่ย dead note หายไหมนะครับ ถ้าเกิดหายนั่นแน่นอนว่าเกิดมาจากความสัมพันธ์ซึ่งแก้ยากนะครับ ต้องไปแก้ bracing หรือแก้การสั่นสะเทือนของต่างๆ dead note เนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดมาจากการแกว่งของคอด้วยนะ ถ้าเกิดคุณ set up คอให้มันแกว่งน้อยลงได้ หรือมีการแกว่งแบบใหม่ก็คือการดีดคอเนี่ยมันจะยกขึ้นนิดๆเนาะเวลาเราดีดเนี่ยถ้าเกิดคุณแก้ตรงนั้นได้ dead note ก็จะหายด้วยเหมือนกันนะครับ มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ซึ่งเป็นการแก้เฉพาะ case by case นะครับ สมมติว่าคุณรับงานมาแก้ case by case เท่านั้นนะครับ ไม่มีสูตรสำเร็จนะครับ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นประมาณเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับชมมาก ๆ ครับ มีส่วนไหนสงสัย หรืออยากได้ความรู้หัวข้อไหนเม้นถามไว้นะครับ หรือไม่ก็ inbox มาที่ Facebook ส่วนตัวผมก็ได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมมาก ๆ ครับ วันนี้สวัสดีครับ